คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลกแปด Max muaythai ตอนนี้ก็มาถึงคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ครับต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนใจดีครับผู้สนับสนุนรางวัลแผลแตกและรางวัลน็อกเอาท์ครับขอขอบคุณครับปุ๋ยไอออนิกครับแผลแตกน็อกเอาท์ปุ๋ยไอออนิกแจกทุกดอกครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เรียกว่าอัดฉีดกันเต็มที่ครับสำหรับรายการแปด Max muaythai แห่งนี้ครับมาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับไทยปะทะรัสเซีย Introducing in the blue corner, representing Russia, is training at Windy Sport Chonburi. He is twenty-two years old, holding a professional record of ten fights, eight win and two lose. นักชกในมุมน้ำเงินครับนักชกชาวหมีขาวรัสเซียครับสังกัดค่ายวินดี้สปอร์ตจังหวัดชลบุรีวัย ยี่สิบสอง ปีครับสถิติการชกชกมาแล้ว สิบ fight ชนะ แปด fight แพ้ สอง fight ครับเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศรัสเซียสังกัดค่ายวินดี้สปอร์ต อาลาวาดี ลามาซานอฟ เอาขอเสียงเชียร์นะครับนักชกชาวรัสเซีย Ladies and gentlemen, fighting out the blue corner, representing Russia, please welcome Alavidi Ramazanov. And his opponent fighting out the red corner, representing Kanchanaburi, Thailand, is training at Sit Mon Chai Gym at Kanchanaburi. He is nineteen years old, holding a professional record of forty fights, twenty-nine victories and ten lose. นักชกในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีสังกัดค่ายสิทธิ์มนชัยจังหวัดกาญจนบุรีเช่นเดียวกันครับวัย สิบเก้า ปีสถิติการชกชกมาแล้ว สี่สิบ fight ชนะ ยี่สิบเก้า fight แพ้ สิบ fight ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดกาญจนบุรี จิมมี่สิทธิ์มนชัย ขอเสียงเชียร์นักชกชาวไทยหน่อยครับ Ladies and gentlemen, fighting out the red corner, representing Kanchanaburi, Thailand, please welcome Jimmy Sitmonchai.
เห็นกันว่าผลสรุปนะครับ โทเบียส อเล็กซานเดอร์สันนะครับจากสวีเดนคว้าแชมป์เข็มขัดเงินในสนามที่สี่ไปครองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ สนามสุดท้ายนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างแฮมซ่าแอนโกโตจากคองโกมิลลาดฟาซาสจากออสเตรเลียโทมัสคาร์เพนเตอร์จากอังกฤษแล้วก็โทเบียสอเล็กซานเดอร์สันนะครับจากสวีเดนนะครับโอ้ต้องบอกว่าสี่คนเข็มขัดเงินเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนี้ไม่มี คนไทยร่วมอยู่เลยนะครับ
โอ้ ถือว่าต้องบอกว่าน่าเสียดายสำหรับคมสันจริงๆครับ
อ่า อ่า
มาตกม้าตายในช่วงสุดท้ายอะมาตามกันต่อในคู่สุดท้ายของรายการ
มา ครับคู่สุดท้ายของรายการนั้นจิมมี่สิทธิ์มนชัยนะครับจากไทยหกสิบกิโลกรัมกับอาลาวิดิ ลามาซานอฟนะครับจากรัสเซีย
เป็นเวทเล็กที่สุดในรายการวันนี้แล้วครับสำหรับคู่นี้ครับมุมน้ำเงินครับ อาราวิดิสลาซามา ซาลนอฟครับจากรัสเซียอายุยี่สิบสองปีครับ
นี่ครับกรรมการสุรชาติใบสมุทรนะครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวทีส่วนให้คะแนนสามท่านนั้นมีกรรมการประภัยประเทศอัศดาวุฒิพิลาวันและก็พงศักดิ์แป้นละม่อมครับ
ทางด้านอาราวิดิสครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายวินดี้สปอร์ตครับ สถิติการชกสิบครั้งชนะแปด ไม่เคยเสมอเลยครับส่วนมุมแดงครับ จิมมี่สิทธิ์มนชัยครับมาอีกแล้วอีกหนึ่งสิทธิ์มนชัยครับชื่อนายสุขสันต์สิริกุลครับชื่อเล่นชื่อจิมครับจากอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ ปัจจุบันอายุสิบเก้าปีครับสถิติการชกสี่สิบครั้งชนะยี่สิบเก้าเสมอหนึ่งครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์มนชัยวันนี้คุณเอสิทธิ์มนชัยนำทีมมาครับ
มาเองเลยครับคุณเอ แผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มกับปุ๋ยไอโอนิกผลผลิตเกินคาดได้ปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ
ถึงแม้ว่าจะสูงยาวเหมือนมวยเข่าแต่ว่าก็เป็นประเภทเจาะยางขว้างกระจกเหมือนกันครับ
เอาโอ้ รัสเซียอันตรายครับเตะแล้วตั้งกำแพงคาโหนตัวขึ้นไปในขณะที่ทางฝั่งของจิมมี่นั้นล็อกขาไว้นะครับอ้าวมีศอกซ้ายสลับครับ
โอ้โหไปทิ้งศอกมาเหมือนกันครับจิมมี่
โอ้รูปร่างหน้าตาแกหล่อเหลาทีเดียวครับนักชกจากรัสเซียคนนี้
อายุยี่สิบสองปีครับ
อือหือ
ห่างกันสามปี
โยก โยกโยกแล้วต่อยหมัดมาอีกแล้วครับจิมมี่สิทธิ์มนชัยเจอหมัดเหมือนกัน
โอ้โหชกมวยเหมือนต่อยมาเยอะครับทางด้าน อาราวิดิสครับ โอ้โห
โอ้โห แกออกได้ดูครับออกอาวุธได้คล่องครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอก
โอ้โห มีลูกสลับหลอกแทงโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับแบบนี้ไม่ง่ายครับ
ทรงแบบนัก muaythai สมัครเล่นนะครับ คือออกอาวุธได้ตลอดครับดูครับขยับและมีหมัดสลับทีบ
เข้าออกไวครับ นี่ครับพยายามตัดล่างเจาะไปที่ต้นขาครับโอ้โห
โอ้ย
แต่เดินมาสับเอาดื้อๆเลยครับอาราวิดิส
เออ ดูแล้วจังหวะหลักเหลี่ยมแล้วก็ความรวดเร็วนั้นอยู่ที่นักชกจากรัสเซียครับ อ่า จิมมี่พยายามจะต่อล่างก่อนมาสไตล์ของสิทธิ์มนชัยแล้วครับ
เร็วนักใช่ไหมครับก็ต้องทำให้ช้าโดยการนี่แหละครับเจาะยาง
โอ้ย
โอ้ย
น่าสะบัดไปเหมือนกันครับอ้าวอ้าวอ้าวโดนโดน
อ้าว โอ้โหพยายามจะบวกศอกตอนนี้มาครับอาราวิดิส โอ้โห
โอ้ มาเป็นชุดเลยครับหมัดเหมือนไม่หนักแต่โดนเข้าไปอ้าวโดนโดนบวกศอกถึงกับสุดเหมือนกัน
อ้าว เข่าอ่อนเลยครับ อาราวิดิส โอ้โหหลอกจะแทงนี่ครับปักศอกไปบริเวณท้ายทอยครับ
อ้าว
ถึงกับ
จิมมี่เริ่มฟื้นเริ่มฟื้นแล้วเริ่มฟื้นแล้วโอ้ยมีฤาษีบทย้ายเห็น
ซึมเลยครับ มีอะไรก็ต้องโชว์ครับ พยายามขยับสืบเท้าเดินเข้าหา อาราวิดิสพยายามนี่ครับมีอัปเปอร์คัต เริ่มใช้หมัดมากยิ่งขึ้นครับ โอ้ยสลับเข่าแทงครับ
หมัดหลักแรกเลยครับจิมมี่ดูครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาโอ้เจอศอกกลับโอ้ยสนุกจริงๆครับ
อ่าคู่นี้ถึงแม้ว่ากระดูกการผ่านมวยจะน้อยด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ใส่กันไม่ยั้งแบบนี้ครับ
โอ้หมดยกครับ max สเตเดียมกันอีกครั้งครับ ยกแรกผ่านไปต้องบอกว่า ครบทุกอรรถรสเลยครับ
นี่ครับทางด้านโฉมหน้าของหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีจากรัสเซียครับ อาราวิดิส ลาซาชานอฟครับ ส่วนจิมมี่สิทธิ์มนชัยโดนหมัดไปหลายขนาดเหมือนกันครับ แต่ยังทนได้ครับ
โอ้โห นี่พยายามจะฟันศอกแล้วเข้าลอยใส่ครับ อ่าและนี่ครับเจอศอกขวาโอ้แล้วมาครับหมัดนี่ครับหน้าสะบัดเป็นลำตัดแม่ประยูนเลยครับแต่ยังทนได้สีทนได้ สีทนได้แต่อย่าโดนบ่อยๆ
มา คือเปิดตำรากลางรับไม่ทันครับ โอ้โห
โดนเยอะจริงๆครับ
อ้าว
เออ
คือหันไปหันมาจะปวดคอเองแล้วครับ
อืมแล้วนี่ครับศอกกลับ
โอ้โห
เล่นเอาคุณเอ ยิ้มเลยครับหัวหน้าคณะเออ
ประมาทไม่ได้จริงๆครับ สำหรับหนุ่มจากรัสเซียรายนี้ครับ ดูสีหน้าแววตาของทางด้านจิมมี่ยังสดชื่นอยู่นะครับมาตามกันต่อในยกที่สองครับ
อ้าว โอ้ย จับแล้วเททิ้งจิมมี่เบียดเข้ามา
นี่ครับ
อาลาบิดิสมีหมัดแย็บแล้ววนไปรอบๆเวทีโอ้ยเจอศอกขวาอ้าวพยายามจะสวนด้วยศอกเหมือนกัน
นี่ครับอย่างที่พี่อ้นบอกครับชกสไตล์ muaythai สมัครเล่นครับเข้าออกไว โอ้โห
เอาเอาลุกขึ้นมาเดินต่อจิมมี่พยายามจะเอาคืนครับ อ่า ต่อล่างก่อนครับอาลาบิดิส
ต่อยมาโอ้โหตอนแกไม่จนจริงๆครับ แกผิวเหลือเกินนะ วนออกซ้ายฉีกออกขวา โอ้โหปักศอก นี่ครับ เด้งเสียบ อ้าวจะเป็นเรื่องหรือเปล่าครับ
อ้าว
เข่าสุดท้ายมีซึมมีช้า
จิมมี่อย่าหลวมนะครับ โอ้ยนี่ครับหลวมมาเจอเข่าซ้ายของอาราบิดิสอาราบิดิสถอยฉากออกมา แล้วจอล่างก่อนโอ้ยฟันด้วยศอกขวาครับ
ถ้าไม่ได้อ่านประวัตินี่ผมมองว่าอาราวิดิสนี่ต้องชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยอ้าวมีแผลแตกแล้วครับ
ได้แล้วครับได้แจกแล้วครับไอโอนิก
ยันคู่สุดท้ายจริงๆครับ
โอ้ยศอกขวาของอาราบิดิสครับ อ้าวมีหมัด
โอ้ย
ปักหลักแรกเลย
มือไขยาวสาวดาวสาวสาวเอาครับจังหวะนี้สับศอกโอ้โหแลกกันครับ
โอ้โห อ่าอ้าวมีหิรันม้วนแผ่นดินมาทุกอย่างเลยครับครบเครื่องเลยครับ
โอ้ยปัญญางครับปากแล้วครับจิมมี่ถ้าจะกระเด็นออกมาครับโอ้ยโดนครับ
จิมมี่นั้นพยายามจะใช้หมัดซ้ายค้ำวัดระยะนะครับแล้วก็ทิ้งด้วยหมัดขวา
โอ้ยแต่ทางด้านอาราวินิสนี่แก เดินเสียบเลยครับ
โอ้ย เอาเอา
เดี๋ยวดูครับโดนเสียเลือดไปแบบนี้โอ้ยแกไม่บังเลยครับ นี่ฮะ โอ้ชกไปยิ้มไปครับ
โอ้พยายามจะหิรันม้วนแผ่นดินแต่เจอเข่าของจิมมี่เข้าไป เอา จิมมี่ยังคงเดินเข้าหาอีกโอ้ทิ้งด้วยหมัดขวา อาราบิดิสสวนด้วยเข่าซ้ายครับดูครับ
ปล่อยการแล้วครับจิมมี่หวังบวกหวังแลกอย่างเดียวครับ นี่ครับแต่เอาไปโดนเข่า
ศอกกาเข่าเข่านั้นถึงก่อนครับอาราบิดิสแทง
โอ้โหเลือดเริ่มออกอ้าว
โอ้ยเอา โอ้ย
แม่พลาดไปโดนฮุกขวาครับ โอ้โหลำตัวขึ้นบนนี่ครับ
อ้าว
ถือด้วยเข่า โอ้โห้
โอ ยสวนด้วยหมัดขวาและศอกขวาเจอศอกขวาของอาราวิดิส
นี่ครับความมันความเร้าใจของแปด max muaythai ถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆครับ
โอ้ย
นี่แหละครับคือความมันระดับโลกจริงๆครับสำหรับแปด
อือหือ
Max Muay Thai ครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าอาราวิดิสครับชกมาสิบครั้งครับโอ้โหแต่ชกเก่าเหลือเกินครับเด็กคนนี้
โอ้โห อือหือ
หน้าละอ่อนแต่อายุยี่สิบสองนะครับส่วนจิม้มี่ครับสิบเก้าปีแตกเรียบร้อยแล้วครับ
โอ โอ้ ฝากแผลไว้บนใบหน้าของจิมมี่เลยครับศอกขวาของอาราวิดิส้
โอ ยต้องโปะกันเยอะเลยครับที่สำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมารับรางวัลจากปุ๋ยไอออนิกครับ
อือหือ อ่า
นี่ครับภาพช้าโอ้โห ลูดออกมาจังหวะนี้ยังไม่แตกนะครับ เดี๋ยวดูครับแตกจังหวะไหน
โอ้โห ดูครับซ้ายนี่แกวัดระยะเลยครับดูแล้วแตกแล้วครับดูครับเลือดชโลมใบหน้าเลยครับ
นี่ครับ แล้วก็ แล้วก็ซ้ำไปที่แผลนี่แหละครับ โอ้โห หัวใจแกทำด้วยอะไรครับ เดี๋ยวดูครับยกสุดท้ายครับจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ
อือหือ
สำหรับจิมมี่ คุณเอสิทธิ์มนชัย
อืมติวเข้มเลยครับ
ค่อนข้างสีหน้าเครียดพอสมควรครับ
อ๋อ สามนาทีที่เหลือครับดูครับว่าเป็นสามนาทีของใครอือหืออาราวิดิส วนออกข้างเลยครับดูครับอือหือ แล้วก็ยืนนี่ยืนด้วยปลายเท้านะครับอ้าวแข้งขวาของจิมมี่มาแล้วครับ
เหมือนว่าวันนี้ส่งเข้าประกวดสามคนครับสิทธิ์มนชัยยังไม่ได้รับการชูมือสักคนครับ
อ่า
ลูกบาก็ได้เพียงแค่เสมอ
เออ
นี่ครับเป็นรายสุดท้ายของสิทธิ์มนชัยครับวันนี้ โอ้โห แข้งขวา
ขยับมาวางแข้งขวาสวยครับจิมมี่ อาราวิดิส รอจังหวะ ยับ
นี่ครับผลงานการประกบคู่มวยครับ
อ่า
นักมวยต่างชาติชกเพียงแค่สิบ
โอ้ย
fight ครับ แต่ muaythai ระดับหกสิบ ห้าสิบ หกสิบครั้งครับโดนโดนนักมวยต่างชาติแหมนี่จะเรียกว่าสอนมวยก็เป็นได้ครับ
อ่า ดูครับอาราวิดิสนั้นมีหมัดหนึ่งสอง จิมมี่โดนอ่าโอ้ยระวังล่างนี่โดนบนเลยครับ
ตอนนี้อาศัยเชือกโอ้ย เสียบในต่อยหมัด
อ่า อาราวิดิสยังคงเดินหน้าโอ้เจอแข้งขวา ยังเฉยๆแล้วเดินเข้าไปทิ้งด้วยหมัดขวา
ตอนนี้เป็นอาราวิดิสครับอะไรทำอะไรก็ดีไปหมดครับเหมือนหน้าตานี่แหละครับอุ้ย
อ่า โอ้โอ้ พยายามจะเน้นที่แข้งขวาเหมือนกันครับจิมมี่ อาราวิดิส โอ้ครับต่อยล่างแล้วสลับบน
โอ้โหต้องชื่นชมจริงๆครับเด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอนครับ อาลาวิดียังเดินขยับต้อนเข้าหาครับ จิมมี่เหมือนมีผลกระทบจากแผลที่เปิดออกเนี่ย
อืม
ชกทำให้ชกยากโอ้ย หนึ่งสองสามครับ ออกทีออกเป็นชุด
อ้าว เจอศอกขวาของอาราวิดิสเหมือนกัน ยังขยับเข้ามาจอล่างก่อนครับ
นี่ครับแล้วก็มีหิรันม้วนแผ่นดินครับ โอ้ถึงแม้ว่าจะชกมาสิบครั้ง แต่โชว์เหลือเกินครับ ชนะแปดแพ้สองแต่วันนี้ครับจะเพิ่มสถิติได้หรือเปล่าครับ
อ้าว
ลากออกมานี่ครับ
โอ้ย มาแล้วครับศอกขวาของอาราวิดิส
โอ้โห มั่นใจเลยครับ
อ่า
ยังเดินต่อเนื่องครับสำหรับอาราวิดิสตัดลำตัวโอ้โห
โอ้ยบนล่างสลับบนอ่าจิมมี่ออกการอ่อนแรงให้เห็นเลยครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันแต่เจอศอกนี่ครับอืม
มาต่อยออกมาเมื่อไหร่สำหรับหมัดของอาราวิดิสครับต่อยเป็นโดน โอ้ยและมีรันม้วนแผ่นดินอีกแล้วครับ
เอา โอ้โห อ่า
สุดท้ายจริงๆครับ โอ้โหต้องชื่นชมครับทีมงานประกบคู่มวยรวมไปถึงอาราวิดิสครับ ยี่สิบสองปีครับชกเพียงแค่สิบ fight fight นี้เป็น fight ที่สิบเอ็ดครับ
อืม เดี๋ยวมาดูนี่ครับโอ้ยทิ้งด้วยหมัดซ้ายและขวา พยายามจะ โต้ด้วยแข้งแต่เจอหมัดครับดูครับโอ้ย อ่า นี่ครับสาวเป็นพายุเลยครับ
ในช่วงยกสุดท้ายต้องออกมาถอยครับเพราะว่าแผลแตกครับทำให้ชกลำบากครับ ไปพอควรเลยวันนี้มา
นี่ครับ ต่อยลำตัว แล้วสลับใบหน้าโดนเลยครับหน้าสะบัดเลยครับ
เดี๋ยวไปฟังการชูมือจากคณะกรรมการครับ
คุณผู้ชมครับเดือดกันจนถึงคู่สุดท้ายแบบนี้ เราต้องไปลุ้นครับว่ารางวัลโบนัสจะแตกหรือไม่ครับ โบนัสได้รางวัลโบนัสทั้งคู่ครับคนละ ห้าพัน บาท และตอนนี้ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three rounds of extreme action and the winner is Blue Corner Alavidi Ramazanov from Russia. นี่แหละครับศึก muaythai ความมันระดับโลกแบบนี้เราก็ได้ champion คนใหม่ครับโทเบียสอเล็กซานเดอร์สันจากประเทศสวีเดนไป สัปดาห์หน้าครับ พบกันกับสนามใหม่ ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมครับ Max Muay Thai Stadium pattaya เปิดแล้ว อย่าลืมมาติดตามชมกันที่นี่ครับ pattaya กลางซอย สี่สิบสอง ครับ เอาละครับวันนี้เวลาของการถ่ายทอดสดก็หมดลงแล้วครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ เงินติดล้อชีวิตหมุนต่อได้ และ Mitsubishi Heavy Duty ครับสำหรับวันนี้ผมเบียร์ Max Muay Thai ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
จอห์นเดียร์ลุยเต็มพิกัด จัดหนักทุกสภาพดิน ทดลองขับวันนี้ลุ้นรับฟรีหนึ่งคัน